The Legend of Futian ตอนที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระในชุดขาว ขณะที่งานเทศกาลพุทธทั้งหมดในโลกแห่งพระพุทธศาสนากำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็วผู้ฝึกตนจากทุกทิศทุกทางได้ลงมือสู่สวรรค์ตะวันตก อย่างไรก็ตามการเดินทางสู่สวรรค์ตะวันตกนั้นยาวนานและยากลำบากแม้แต่สถานที่ที่ใกล้กับสวรรค์ตะวันตะวันตกที่สุดก็ต้องข้ามทะเลสีทองของเมฆที่ปกคลุมด้วยแสงของพระพุทธเจ้าก่อนนอที่จะไปถึงสวรรค์ตะวันตก ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ใครก็ตามที่ไม่ใช่เหรินหวงจะไปถึงที่นั่นเว้นแต่พวกเขาจะนำโดยผู้ฝึกตนพิเศษ ในเวลานี้ในทะเลเมฆสีทองระหว่างทางไปสวรรค์ตะวันตกนกปัทภีปีกสีทองกำลังบินผ่านเมฆสีทองและหมอกแต่ไม่เร็วมากไม่ใช่เพราะว่านกปัทภีตั้งใจจะชะลอตัวลงแต่ทะเลเมฆสีทองนี้หนาแน่นอย่างยิ่งภายใต้แสงของพระพุทธเจ้า ดังนั้นแม้ในขอบเขตของมันการเดินทางไปข้างหน้าก็ค่อนข้างลำบากสำหรับนกปัทภี เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆยืนอยู่บนนกปัทภีชื่นชมทะเลเมฆนี้เหนือทะเลหมอกสีทองแสงเรืองรองให้ความรู้สึกสงบและสบายใจอย่างไรก็ตามภายใต้ความงามอันวิจิตรงดงามต่อหน้าพวกเขาขณะที่พวกเขาอาบแสงของพระพุทธเจ้าที่ไร้ขอบเขตนี้การเดินทางผ่านทะเลเมฆนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย นกปัทภีปีกสีทองนี้อยู่ในขอบเขตสูงสุดของจักรพรรดิปีศาจแต่ก็ยังต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่นกปัทภีจะผ่านทะเลหมอกนี้ได้ที่สำคัญกว่านั้นในการฝ่าเมฆและหมอกจำเป็นต้องมีการสนับสนุนจากระดับใครก็ตามที่อยู่ใต้ขอบเขตของเบื้องบนเหรินหวงไม่มีโอกาสมากนักที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น ใกล้ออกไปพวกเขาสามารถเห็นผู้ฝึกตนคนอื่นๆระหว่างทางเช่นกันเช่นเดียวกับพวกเขาเดินทางผ่านทะเลหมอกและมุ่งหน้าไปยังสวรรค์ตะวันตก สวรรค์ตะวันตกเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของพุทธศาสนาเมื่อใกล้ถึงงานเทศกาลพุทธทั้งหมดสวรรค์ตะวันตกจะเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศรื่นเริงที่สุดว่ากันว่าพระจำนวนมากในโลกตะวันตกได้ละจากลานฝึกตนบนภูเขาและรีบไปยังสวรรค์ตะวันตก ในที่สุดก่อนเริ่มงานเทศกาลพุทธทั้งหมดเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆได้เดินทางข้ามทะเลหมอกสีทองทะลวงผ่านเมฆและหมอกและมาถึงโลกแห่งสวรรค์ตะวันตก หากปราศจากความหนักเบาของเมฆสีทองนกปัทภีปีกสีทองก็สามารถบินไปมาราวกับสายฟ้าสีทองมันเร่งเร้าให้ถึงใจดูเหมือนว่านกปัทภีจะรู้สึกกดดันมากเมื่อก่อนหน้านี้ไม่สามารถใช้ความเร็วเต็มที่และตอนนี้ก็พบการปลดปล่อยแล้ว มันน่าตื่นเต้นฝางชุนมองลงมาและพูดว่านี่คือสวรรค์ตะวันตก เมื่อมองแวบแรกสถานที่ด้านล่างเต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาโบราณโลกทั้งโลกถูกอาบด้วยแสงแห่งพระพุทธเจ้ามีความสงบและเงียบสงบแม้ท่ามกลางความเร่งรีบและคึกคัก มันทำให้ผู้ที่มองดูพวกเขารู้สึกสงบอย่างสมบูรณ์ มันคือสวรรค์ตะวันตกนกปัทภีปีกทองพูดด้วยเสียงของมนุษย์และดวงตาสีทองของมันมองลงมานี่เป็นครั้งแรกที่มาถึงสวรรค์ตะวันตกครั้งหนึ่งเคยเป็นภูเขาของผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลอสูรเมคาได้รับการฝึกฝนในสวรรค์หกปรารถนาและไม่เคยไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธศาสนาแห่งนี้ผู้อาวุโสผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลอสูรเมคามาที่นี่เพียงครั้งเดียวแต่ไม่ได้พานกปัทภีไปด้วย ไม่ใช่แค่ข้างล่างแต่บนท้องฟ้าก็เหมือนกันหลิงน้อยมองเข้าไปในระยะห่างของความว่างเปล่าภายใต้แสงสว่างอันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้าบุคคลจำนวนมากกำลังสัญจรไปมาในอากาศสักทอมากมายในโลกพุทธคือที่ประทับของพระใหญ่เช่นช้างศักดิ์สิทธิ์และอื่นๆสามารถพบเห็นพระพุทธเจ้าอีกหลายชนิดเช่นกันพวกเขาถูกล้อมรอบด้วยแสงของพระพุทธเจ้าและสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นรัศมีบนรัศมีของศาสนาพุทธรอบศีรษะของพวกเขาซึ่งสะดุดตาอย่างยิ่ง ที่นี่รู้สึกราวกับได้ก้าวเข้าสู่โลกแห่งพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง แต่นี่เป็นสิ่งที่คาดหวังด้วยการมาถึงของเทศกาลพุทธะทั้งหมดผู้ฝึกตนที่เชื่อในพลังของพระพุทธศาสนาจะเป็นผู้เข้าร่วมส่วนใหญ่นอกจากนี้กองกำลังชั้นนำส่วนใหญ่ในโลกตะวันตกยังเป็นอาณาเขตของศาสนาพุทธอีกด้วย โลกตะวันตกทั้งหมดรวมตัวกันในสวรรค์ตะวันตกซึ่งถือเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ต่อหน้าพวกเขา ในสวรรค์ตะวันตกที่สงบสุขดูเหมือนสถานที่ที่อยู่นอกโลกแห่งความกังวลทางโลกราวกับว่าไม่มีการสู้รบหรือการปะทะกันที่นี่ล้วนเป็นผู้ฝึกตนที่อุทิศตนเพื่อการฝึกฝนพระพุทธศาสนา มีข่าวลือว่าทุกสิ่งเปิดกว้างบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ตะวันตกไม่ว่าจะเป็นที่พักหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมในวัดโบราณล้วนแล้วแต่ไม่มีใครดูแลแม้แต่พระไตรปิฎกในวัดโบราณหลายแห่งก็สามารถอ่านได้อย่างอิสระและตามใจชอบโดยไม่มีข้อจำกัดใครก็ตามที่มาถึงสวรรค์ตะวันตกสามารถอ่านได้หากต้องการนกปัทภีปีกทองกล่าวต่อแม้ว่าเขาจะตะกละตะกละตะกลามไม่ถูกยับยั้งและหิวกระหายในอำนาจโดยธรรมชาติเขารู้สึกทึ่งกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธแห่งนี้และใฝ่ฝันมาตลอด ไม่ว่าใครจะมาแผ่นดินนี้เขาก็จะเป็นเหมือนเขา ทุกคนต่างสงสัยเมื่อได้ยินคำพูดของเขาเฉินยี่ถามว่าถ้ามีคนเอามันไปหรือทำลายมันล่ะ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนาทุกสิ่งอยู่ในสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เจ้าก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของพระพุทธเจ้าได้และเจ้าจะได้รับการลงโทษตามสมควรนกปัทภีกล่าวต่อน้ำเสียงของเขาเจือไปด้วยความรู้สึกบริสุทธิ์เมื่อเขามาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ตะวันตกใครบางคนที่ดื้อรั้นอย่างเขาเขาไม่รู้สึกอะไรนอกจากความเกรงกลัว ลงไปเดินเล่นกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวทันใดนั้นนกปัทภีปีกสีทองก็โฉบลงมาและลงไปที่พื้นเบื้องล่าง จากนั้นเขาก็เปลี่ยนเป็นร่างมนุษย์และกลุ่มของพวกเขาก็ลงไปที่พื้น ผู้ฝึกตนที่อยู่รอบตัวพวกเขาเพียงแค่เหลือบมองอย่างไม่ตั้งใจไม่น่าแปลกใจที่จะเห็นผู้คนในความสามารถในการฝึกฝนนี้แผ่นดินนี้เต็มไปด้วยพวกเขาทุกที่ บุคคลชั้นนำทั้งหมดของโลกตะวันตกทั้งหมดรวมตัวกันในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ตะวันตกแห่งนี้ เย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆเดินไปบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้และเฝ้าดูผู้ฝึกตนจำนวนมากเข้าเข้าออกออกมีผู้ฝึกตนระดับสูงอยู่ทุกคนทุกแห่งและหลายคนก็น่าทึ่งอย่างแท้จริง เย่ฟู่เทียนหยุดอยู่หน้าอาคารดูเหมือนโรงน้ำชาที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของไม้จันทน์และสลักคำว่าเซนไว้บนนั้น เข้าไปข้างในกันเถอะเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่พวกเขาเข้าใกล้โรงน้ำชาพวกเขาพบที่สำหรับนั่งข้างในทันใดนั้นพระภิกษุบางคนก็มาถึงและเสิร์ฟชาให้พวกเขา หลังจากที่พระสงฆ์เทชาให้พวกเขาเสร็จแล้วเขาก็คำนับเย่ฟู่เทียนโดยประสานมือเข้าด้วยกันจากนั้นเขาก็ถอยออกไปโดยไม่ส่งเสียง เย่ฟู่เทียนพยักหน้าเป็นการตอบรับเขามองไปที่โมหยุนจื่อและถามว่าดูเหมือนว่ามันเหมือนกับที่เจ้าพูดทุกที่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธนั้นเปิดกว้างแต่ภิกษุผู้นี้เป็นใคร ทำไมพระถึงยอมเสิร์ฟชาในโรงน้ำชาและการฝึกฝนของภิกษุผู้นี้ก็มีมาก มันอาจจะเป็นการฝึกฝนบางอย่างโมหยุนจือตอบ อาจจะเย่ฟู่เทียนพยักหน้าสิ่งที่ชาวพุทธมองว่าเป็นวิธีการฝึกฝนนั้นแตกต่างจากวิธีอื่นและหลากหลายประเภทเนื่องจากกระทุกที่เป็นสถานที่สำหรับการฝึกฝนที่มีศักยภาพด้วยวิธีการทั้งหมดมีภิกษุสงฆ์เดินเที่ยวรอบโลกทั้งกลางวันและกลางคืนเฝ้าสังเกตสิ่งมีชีวิตนานาพันธุ์ถ้าเป็นการฝึกฝนมีพระภิกษุผู้มุ่งทำความดีในโลกนี้ซึ่งถือว่าเป็นการบำเพ็ญเพียรด้วยบางคนฟังเสียงฝนและสังเกตธรรมชาติที่อยู่ลึกเข้าไปในภูเขาและป่าไม้ซึ่งเป็นการฝึกฝนในลักษณะต่างๆด้วย เย่ฟู่เทียนเหลือบมองไปรอบๆโรงน้ำชามีผู้ฝึกตนจากที่ต่างๆและการฝึกฝนของพวกเขาค่อนข้างสูง แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ผู้ฝึกตนชาวพุทธดูเหมือนพวกเขาจะพูดถึงงานเทศกาลพุทธทั้งหมด เย่ฟู่เทียนหยิบถ้วยน้ำชาขึ้นมาจิบความรู้สึกสดชื่นแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเขาซึ่งมีผลทำให้สงบและผ่อนคลาย ดูเหมือนว่าชานี้ไม่ใช่ชาธรรมดาเช่นกัน ด้านนอกโรงน้ำชาบนถนนพระชุดขาวกำลังเดินไปตามถนนเขาไม่ส่งเสียงใดๆเมื่อเขาเดินในขณะที่เขาเท้าเปล่าแต่ไม่มีร่องรอยของฝุ่นหรือสิ่งสกปรกบนเท้าของเขามันไม่ใช่แค่เท้าของเขาเท่านั้นอาภรณ์สีขาวของเขาก็เช่นกันไม่มีร่องรอยของสิ่งสกปรกแม้แต่น้อย นี้เป็นภิกษุเขาไม่มีผมและยกมือขวาตั้งฉากกับหน้าอกขณะเดินตาของเขาปิดแม้ในขณะที่เขาเดินแต่ดูจากหน้าตาแล้วหล่อมาก มีคนไม่กี่คนเหลือบมองพระภิกษุพระภิกษุผู้นี้แสดงความรู้สึกพิเศษอย่างยิ่งและเขาก็ยินดีที่ได้เห็น พระก้าวเข้าไปในโรงน้ำชาโดยไม่ส่งเสียงแม้แต่น้อยจนกระทั่งเขาอยู่ต่อหน้าเย่ฟู่เทียนและคนอื่นๆแล้วเย่ฟู่เทียนและพรรคของเขาสังเกตเห็นการดำรงอยู่ของพระภิกษุ ปรมาจารย์มีอะไรให้เราช่วยไหมเย่ฟู่เทียนถามด้วยรอยยิ้ม คนธรรมดาเย่พระได้ลืมตาขึ้นดวงตาเหล่านั้นก็สว่างสวดุจดวงดาวบริสุทธิ์และชัดเจน แต่ในขณะเดียวกันก็ดูไร้ก้นบึ้ง เรารู้จักกันเหรอปรมาจารย์เย่ฟู่เทียนรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเขาไม่สามารถมองผ่านขอบเขตการฝึกฝนของพระภิกษุผู้นี้และไม่มีรัศมีใดๆจากร่างกายของเขา แต่เห็นได้ชัดว่าชายผู้นี้ไม่ใช่พระธรรมดาด้วย คนธรรมดาเย่มาจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์และทำให้เกิดความปั่นป่วนในสวรรค์หกปรารถนานักบวชตัวน้อยอย่างข้าไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ได้อย่างไรพระยิ้มและตอบซึ่งทำให้เย่ฟู่เทียนตื่นตกใจในทันที เขาเพิ่งมาถึงที่นี่และเขาก็ถูกสร้างขึ้นโดยคนที่เขาไม่รู้จักนี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่ The Legend of Futian ตอนที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก พรหมลิขิตกับพระพุทธศาสนา ผู้ฝึกตนคนอื่นๆในโรงน้ำชากำลังจดจ่ออยู่กับเย่ฟู่เทียนและพวกเขาทั้งหมดก็ตกตะลึงเย่ฟู่เทียนผู้ก่อความโกลาหลในสวรรค์หกปรารถนา ใครก็ตามที่สามารถไปถึงสวรรค์ตะวันตกได้จะต้องเป็นคนพิเศษพวกเขาทั้งหมดเคยได้ยินเกี่ยวกับความวุ่นวายครั้งใหญ่นั้นแต่พวกเขาไม่คิดว่าจะได้พบเขาที่นี่ที่สวรรค์ตะวันตก โปรดจำไว้ว่าเย่ฟู่เทียนเกือบจะกวาดล้างวัดเซินชานทั้งหมดและเพียงลำพังนักบุญเซินชานเป็นเสาหลักของศาสนาพุทธและจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบที่อยู่ของเขาเย่ฟู่เทียนกล้าแสดงใบหน้าของเขาในสวรรค์ตะวันตกได้อย่างไร สวรรค์ตะวันตกเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนา งานพุทธทั้งหมดเมื่อทุกคนคิดถึงเรื่องนี้พวกเขาเข้าใจเหตุผลที่นำเย่ฟู่เทียนมาที่จุดเริ่มต้นของเทศกาลพระพุทธรูปทั้งหมดจะไม่มีการฆ่าหรือวิวาทกันในโลกตะวันตกทั้งหมดในช่วงเทศกาลพุทธทั้งหมดนับประสาอะไรดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ตะวันตก ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ตะวันตกไม่สามารถหลบสายตาของพระพุทธเจ้าได้ ส่วนพระภิกษุชุดขาวผู้นี้ซึ่งปรากฏมาแต่ไหนแต่ไรแล้วย่อมต้องมีเบื้องหลังบ้างเขาเป็นใครได้ เย่ฟู่เทียนกำลังพิจารณาเรื่องนี้เช่นกันเมื่อเขามองไปที่พระภิกษุแล้วถามว่าข้าเพิ่งมาถึงและพบที่พักไม่นานมานี้ปรมาจารย์รู้ได้อย่างไรว่าข้าอยู่ที่นี่ข้าไม่เชื่อว่าเราเคยเจอกันมาก่อน ข้าละอายใจที่ยอมรับว่าระดับการฝึกฝนของข้าค่อนข้างตื้นข้าได้ยินมาว่าเจ้ามาถึงหลังจากที่เจ้ามาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ตะวันตกแล้วเท่านั้นอย่างไรก็ตามอาจารย์ของข้ารู้มาระยะหนึ่งแล้วว่าฆราวาสเย่จะมาที่นี่พระผู้นี้ตอบมือของเขาประสานกันต่อหน้าเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบซึ่งทำให้ผู้ฟังสบายใจขึ้นทันที แต่เมื่อเย่ฟู่เทียนได้ยินเช่นนี้หัวใจของเขาก็สั่นสะท้านพวกเขาสัมผัสได้ถึงการมาของเขาทันทีที่เหยียบลงบนดินศักดิ์สิทธิ์แห่งสวรรค์ตะวันตกและอาจารย์ของเขารู้แม้กระทั่งก่อนที่เขาจะมาถึง มหาอำนาจแห่งพระพุทธศาสนาคิดว่าโมหยุนจือ นกปัทภีปีกทองและเย่ฟู่เทียนได้รับความคิดทันทีหัวใจของเขาสั่นเล็กน้อย ผู้ฝึกตนคนอื่นๆในโรงน้ำชาก็ตระหนักได้ในทันทีเช่นเดียวกันและการแสดงออกของพวกเขาก็เปลี่ยนไปขณะที่พวกเขามองดูพระในชุดขาวมีคนพูดว่าหูทิพย์ ผู้มีญาณทิพย์และญาณทิพย์ทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของมหาอำนาจทั้งหกของพระพุทธศาสนาจูโฮผู้ฝึกตนที่ถูกเย่ฟู่เทียนสังหารในพรหมสวรรค์เป็นศิษย์ของมหาอำนาจทั้งหกแห่งพระพุทธศาสนาเขาฝึกฝนในญาณทิพย์ของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเขาจึงสามารถแยกแยะการฝึกฝนของฝางชุนและอื่นๆและประที่อยู่ข้างหน้าเขาเป็นผู้ฝึกตนของหูทิพย์ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถได้ยินการเคลื่อนไหวทั้งหมดภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ตะวันตกเขากล่าวว่าอาจารย์ของเขารู้ดีว่าเย่ฟู่เทียนกำลังมาที่สวรรค์ตะวันตกนานก่อนที่เย่ฟู่เทียนจะก้าวเท้าไปสู่สวรรค์ตะวันตกซึ่งแสดงให้เห็นถึงระดับระดับของเขาในระดับสูง เป็นไปได้ไหมที่หูทิพย์ของเขาได้รับการฝึกฝนจนถึงจุดที่เขาได้ยินเสียงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกตะวันตก การฝึกฝนของชายผู้นี้จะสูงกว่าของจูโฮมากโมหยุนจือกล่าวกับเย่ฟู่เทียนผ่านการส่งสัญญาณเสียงจูโฮฝึกฝนในยานทิพย์ของพระพุทธเจ้าแต่เขาไม่สามารถมองผ่านเมืองเพียงเมืองเดียวเช่นเมืองเจียหนานชายที่อยู่ข้างหน้าเขาอ้างว่าเขาเคยได้ยินเย่ฟู่เทียนเมื่อมาถึงสวรรค์ตะวันตกแล้วระดับของเขาได้รับการอนุมานอย่างง่ายดาย อาจารย์ของเขาจะเป็นพระพุทธเจ้าเทียนยินยิกรในหมู่ชาวพุทธและเป็นหนึ่งในพระพุทธเจ้าสูงสุดในโลกของพระพุทธศาสนาโมหยุนจือยังคงส่งเสียงต่อไปเพื่อให้เย่ฟู่เทียนมีความเข้าใจพื้นฐานว่าเขากำลังติดต่อกับใครในเวลานี้หลายคนในโรงน้ำชาก็พาดพิงถึงพระภิกษุในชุดขาวปรมาจารย์ต้องเป็นอรหันต์เทียนยิน อรหันต์เย่ฟู่เทียนได้ยินเรื่องนี้และตระหนักได้ทันทีว่าสถานะของชายอีกคนจะต้องเหนือกว่าและพิเศษกว่าในทันทีเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในโลกตะวันตกเขาต้องได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลที่มีอันดับสูงสุด พระภิกษุน้อยข้าไม่กล้าทึกทักพระชุดขาวโค้งคำนับให้ทุกคนเล็กน้อยเป็นการตอบแทนเย่ฟู่เทียนพูดขึ้นในเวลานี้เช่นกันปรมาจารย์กรุณานั่งลง อรหันต์เทียนหยินยกมือไหว้ต่อหน้าเย่ฟู่เทียนแล้วกล่าวว่าพระน้อยขอบคุณที่เชิญ หลังจากนั้นเขานั่งสมาธิตรงข้ามกับเย่ฟู่เทียนใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและมีอำนาจเย่ฟู่เทียนสามารถเห็นรัศมีของพระพุทธศาสนาที่อยู่ข้างหลังเขาอย่างแผ่วเบา ท่านปรมาจารย์ต้องการจะให้คำแนะนำอะไรในการมาเยือนของท่านเย่ฟู่เทียนถามด้วยความสุภาพอย่างสุดซึ้งพระอรหันต์มาที่นี่เพื่อจุดประสงค์ในการตามหาเขาเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญง่ายๆมันต้องมีเหตุผลของมัน คฤหัสถ์เย่ประเมินการมาของข้าสูงเกินไปหลังจากที่รู้ว่าคฤหัสถ์เย่อยู่ที่นี่พระน้อยก็ตั้งใจจะมาเยี่ยมไม่มีคำแนะนำหรือเจตนาที่จะสอนให้พูดถึงพระภิกษุก็ตอบอย่างสุภาพพอสิ่งนี้ค่อนข้างทำให้เย่ฟู่เทียนสงสัย แค่ไปเที่ยวเย่ฟู่เทียนถามอีกครั้งด้วยความงุนงงเล็กน้อย แค่นั้นอรหันต์เทียนหยินตอบด้วยรอยยิ้มดวงตาของเขายังคงจับจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนอย่างไรก็ตามดูเหมือนจะมีความอยากรู้อยากเห็นบางอย่างในดวงตาที่ชัดเจนและลึกซึ้งของเขา ข้าไม่เข้าใจปรมาจารย์ช่วยอธิบายให้กระจ่างหน่อยได้ไหมเย่ฟู่เทียนวิงวอนเป็นการตอบแทนเขายังทรงสงสัยอยู่เล็กน้อยว่าเหตุใดพระอรหันต์ถึงรู้ถึงการมาของเขาและเอาความลำบากทั้งปวงมาเยี่ยมด้วยตนเอง ฆราวาสเย่เป็นผู้มีพรหมลิขิตกับพระพุทธศาสนาอรหันต์เทียนหยินกล่าวต่อด้วยรอยยิ้ม เจ้าหมายถึงอะไรเย่ฟู่เทียนถาม อรหันต์เทียนหยินเหลือบไปที่ฮั่วชิงชิงถัดจากเย่ฟู่เทียนชี้ไปที่เธอเย่ฟู่เทียนดูประหลาดใจเล็กน้อยและถามว่าปรมาจารย์ตรวจพบบางอย่างหรือไม่ อรหันต์เทียนหยินส่ายหัวและยิ้มพระน้อยมองไม่เห็นอะไรเลยข้ารู้แค่ว่าฆราวาสเย่มีชะตาของศาสนาพุทธ บางทีเย่ฟู่เทียนเพียงแค่ยิ้มดูเหมือนว่าเขาจะไปไหนมาไหนไม่ได้อรหันต์เทียนหยินกำลังพูดปริศนาและเป็นวงกลม ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถไปถึงจุดต่ำสุดของสิ่งใดได้ ไม่ใช่บางทีอรหันต์เทียนหยินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าการเปลี่ยนแปลงระหว่างสวรรค์และโลกมีต้นกำเนิดมาจากอาณาจักรดั้งเดิมข้าสงสัยว่าฆราวาสเย่เคยได้ยินคำทำนายนี้หรือไม่ อืมเย่ฟู่เทียนยอมรับเขาเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนแน่นอนเขากล่าวว่าความวุ่นวายในอาณาจักรดั้งเดิมดึงดูดผู้ฝึกตนจากทั่วทุกมุมโลกมีเพียงผู้ฝึกตนของโลกตะวันตกของพระพุทธศาสนาเท่านั้นที่ขาดหายไปในขณะนั้นทุกคนคิดว่ามันเป็นเพราะโลกของพระพุทธศาสนาไม่สนใจเรื่องดังกล่าวมากนัก แต่เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่กรณีนี้ปรมาจารย์รู้คำทำนายอยู่แล้ว ฆราวาสเย่รู้หรือไม่ว่าคำทำนายนี้มีต้นกำเนิดมาจากที่ใดเทียนยินอรหัตถามด้วยรอยยิ้ม เย่ฟู่เทียนดูสงสัยเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปเมื่อเขาสังเกตอรหันต์เทียนหยินอย่างใกล้ชิดและพูดว่าเป็นไปได้ไหม อรหันต์เทียนหยินพยักหน้าเล็กน้อยเช่นเดียวกับที่ฆราวาสเย่สงสัยแหล่งที่มาของคำทำนายที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ที่นี่ในสถานที่แห่งการฝึกฝนทางพุทธศาสนาแห่งนี้ คำทำนายของใครแววตาของเย่ฟู่เทียนมีความจริงจังอยู่บ้างและหัวใจของเขาก็กระสับกระส่ายเล็กน้อยคำทำนายทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในอาณาจักรดั้งเดิมสำนักพุทธไม่ได้เข้าร่วมแต่คำทำนายนี้มีต้นกำเนิดมาจากโลกแห่งพระพุทธศาสนา ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังข้อมูลใหม่นี้คืออะไร บนภูเขาในโลกของพระพุทธศาสนามีลานฝึกฝนมากมายมีพระอยู่หลายองค์ประทับอยู่อย่างไรก็ตามมีเพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้นที่กล้าทำนายเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโลกอรหันต์เทียนหยินพูดต่อด้วยรอยยิ้มว่าฆราวาสเย่รู้หรือไม่ว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนมีผู้ฝึกตนคนอื่นจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์มาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของสวรรค์ตะวันตก ใครเย่ฟู่เทียนถาม ฆราวาสเย่น่าจะเดาได้อรหันต์เทียนยินยังไม่ตอบเขาโดยตรง เย่ฟู่เทียนคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ชายอีกคนพูดในเมื่อเขาบอกว่าเย่ฟู่เทียนน่าจะเดาได้มันต้องเป็นคนที่รู้จักกันดีและมีความเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งกับโลกทางพุทธศาสนา เมื่อความคิดของเขาเปลี่ยนไปหัวใจของเย่ฟู่เทียนก็สั่นเล็กน้อยในขณะที่เขาได้พบกับความศักดิ์สิทธิ์ใหม่นี้สิ่งที่อรหันต์เทียนหยินเปิดเผยในวันนี้ได้ทำให้เขาเกิดความปั่นป่วนภายในครั้งใหญ่หลายครั้งแล้ว จักรพรรดิตงหวงเย่ฟู่เทียนกล่าวอย่างแผ่วเบาอรหันต์เทียนหยินยิ้มโดยไม่พูดอะไรอีกเห็นด้วยกับข้อสรุปของเขาอย่างชัดเจน การครั้งหนึ่งจักรพรรดิตงหวงได้มายังโลกแห่งพระพุทธศาสนาเพื่อแสวงหาคำสอนและได้สร้างความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับโลกแห่งพรพุทธศาสนานี้ไม่ใช่ความลับในแคว้นศักดิ์สิทธิ์ เมื่อหลายร้อยปีก่อนจักรพรรดิตงหวงมายังโลกแห่งพระพุทธศาสนาเพื่อแสวงหาคำสอนและฝึกฝนเขายังเคยขอคำแนะนำเกี่ยวกับหนึ่งในหกมหาอำนาจในโลกของพระพุทธศาสนาใครจะไปรู้ว่าคราวนี้ฆราวาสเย่จะสามารถเก็บเกี่ยวอะไรได้บ้างอรหันต์เทียนหยินกล่าว ดังนั้นจักรพรรดิตงหวงได้ฝึกฝนหนึ่งในหกพลังเหนือธรรมชาติ มหาอำนาจทั้งหกประการของพระพุทธศาสนาได้แก่ญาณทิพย์ผู้มีญาณทิพย์ความสว่างกระแสจิตสัจธรรมและการขจัดการไหลออก จักรพรรดิตงหวงหนึ่งในหกมหาอำนาจใดที่ฝึกฝน จักรพรรดิตงหวงฝึกฝนอะไรเย่ฟู่เทียนมองไปที่เทียนหยินอรหันต์และถามด้วยความอยากรู้อย่างแรงกล้าว่าอยากรู้ว่าจักรพรรดิตงหวงได้ฝึกฝนอะไรไว้ข้างหลังเมื่อเขาแสวงหาพระพุทธศาสนา อย่างที่พระพุทธองค์จะตรัสไม่ใช่สักคำอรหันต์เทียนยินพูดด้วยรอยยิ้มขณะที่เขายืนขึ้นเขาประสานมือกันอีกครั้งหันหน้าไปทางเย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าข้าขอให้ฆราวาสเย่พบเจอแต่สิ่งดีในการเดินทางครั้งนี้ข้าจะลาเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นเขาก็หันหลังเดินจากไปดูเหมือนว่านี่เป็นเพียงการมาเยือนเล็กๆน้อยๆที่เรียบง่ายจริงๆ